วันนี้พอหลวงปู่ออกปริวาสได้จ้างไปไปหลวงปู่ออกปริวาส
อั่นมาแต่ไสครับผม
มาแต่ทั้งหลัง
มาสูนแท้ มาแต่ไสเกาะว่าหั้น
มามาแต่อันปริวาส
บริวาร
นักเรียนก็สิจัดงานปริวาสหยังว่าเพิ่นมาหลวงปู่เพิ่นว่าทางออกเพิ่น
บ่ อ๋อ
คนขวางเนาะ
คน
พุ่นไปขวางทางใดบุบัดนี่
บ่ได้เสื้อนักเรียนมาแต่ไสบุบัดนี้
ซื้อตัวเมื่อวานนี่
บ่
เออ ซื้อกับกางเกง
โอ๊ย คือทุ่มทุนสร้างแท้วะ
บ่ว่าแล้ว
มื้อนี้พ่อใส่ชุดหยัง
จังว่า
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมื้อนี้
คิดเบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนอันกระเทยหลายก็สิเป็นกระเทย
แล้วแต่มื้อบ่ แล้วแต่สิ่งแวดล้อมบ่มื้อนี้
แล้วแต่สิ่งแวดล้อม
ปื๊ด พี่น้อง อีพ่อเรา
ร้อนหาหมออาบน้ำบ่
ขี้คิดฮอดเมียน้อย งัว เมียน้อยพะนะ งัวน้อยเดะเนาะ เมียน้อยพะนะ
อยู่ห้องวัวน้อย
จักโตล่ะพ่ออยู่หั้น
หกแล้ว
ฮะ
หก
ผู้ใดเบิ่งให้มาคักมาแหน่แท้ติ
โอ้ยช่างเว้าเนาะ
ป๊า
ได้เงินสิไปใช้บ่ได้เดะต้องไปรวบรวมซื้องัวตั่ว
ด อืม นี่แหละวิถี
งัวมันถูกเนาะ
แต่กี้มันแพงกว่านี้บ่พ่อ
โอ๊ยแต่กี้มันแพงงัวพ่อตัวหนึ่งนั่นตัวใหญ่นั่นถ้ามันเป็นราคาคือแต่เก่าก็อยู่หลักแสนพู้นล่ะเนาะตัวหนึ่งน่ะ
ป๊า ด
งัวบราห์มันเนาะพ่อบ่ได้เลี้ยงงัวไทยเดะพ่อเลี้ยงงัวบราห์มัน
แต่กี้หมอลำนี่เขาเจ้าเก็บ เก็บเงินจั่งใดกัน
อิหยังลูก
วิถีหมอลำเขาเจ้าเก็บเงินแบบใด
อยู่ที่หมอลำบ่
แม่น สมัยแต่กี้
ใส่กระเป๋าไว้แล้วลูก
อุ๊ย บ่แม่นหมายถึงว่าเขาเจ้าบริหารจั่งใดซั้นเดะ
ซุมหมอลำนี่บ่
ส่วนหลาย
หัวหน้าคณะหรือว่าซุมตัวหมอลำ
ซุมตัวหมอลำ
ตัวหมอลำมันก็มันมันสมัยแต่ก่อนหมอลำบ่ค่อยได้เก็บเงินดอกค่าตัวมันบ่แพงคือซุมื้อนี้แต่ว่าผู้เขาเจ้าประหยัดเขาเจ้าก็ได้อยู่คือเก่าได้คือกัน
แม่นบ่ เห็นแต่เขาเจ้าไปหาซื้องัวไว้คือกัน
อืม
ซื้องัว ซื้องัวไว้ ซื้องัวไว้
ซื้องัว
ปีละตัว
ผู้ลางคนจ่ายดอกเดะเออผู้ลางคนจ่ายดอกซุมนี้ก็ซุมนี้ก็ไปเร็วคือกันซุมจ่ายดอกน่ะ
อืม
เอาสายนี้มันสิดึงไปไสมันดึงงอมาเหรียญคือดึงงอมานี่กลับบัดนี้
จ่ายดอก หมายถึงดอกงัวบ่พ่อ
จ่ายดอก ไม่ๆๆๆจ่ายดอกไอ้เงินนี่แหมร้อยละจั่งซี้แหมลูก
อ๋อ
อีหล่าเข้าใจคำว่าจ่ายดอกบ่เงินดอกบ่
บ่เข้าใจ
เงินดอกสมมุติว่าพ่อยืมป๋อมแป๋มไปหนึ่งพัน
อือฮึ
อ่ารายเดือนพ่อจะต้องจ่ายป๋อมแป๋มไปอีกสองร้อย
อ๋อ ดอกเดือน
เออ ดอกต่อเดือน
วิธี ซุมื้อนี้กับแต่กี้อันใดลำบากกว่ากันพ่อ หมอลำ
หมอลำบ่
แม่น
แต่กี้ลำบากกว่า
แต่กี้ลำบากกว่า
แม่นซุมื้อนี้สิ่งอำนวยความสะดวกของผู้บริหารเขาเจ้าสิอำนวยความสะดวกให้หลายกว่ากัน
อืม
สมัยแต่ก่อนนี่ไม่อะ ไปตามยถากรรมเป็นตาลิตนแต่สมัยหมอลำสมัยก่อนตาลิตนเป็นอาชีพที่ คนดูถูก
อืม
อู้ย หมอลำเนาะ อาชีพเต้นกินรำกินบ่มีไผจักได้
มีแต่ผู้ว่าติ
มีแต่ผู้ว่าให้
แต่กี้ล่ะ
อัน
แต่น้อยน้อยหล้าก็ยังถูกว่าอยู่เดะ
นั่น
ตอนหล้าสิบ สิบสามสิบสี่
อาชีพหมอลำเขาสิว่า
มันสิได้ผัวดอก มันสิได้
เออแต่ไปไปจักหน่อยมันก็ได้ผัว
จนฮอดซุมื้อนี้ยังบ่ทันได้
แต่มันมันมาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้มัน
สังคมยอมรับขึ้นเนาะ
สังคมยอมรับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเดะบ่แม่นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบว่า เสื่อมเสีย ในทางที่คนดูถูก
อืม
บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้อาชีพหมอลำกับอาชีพข้าราชการนี่เผลอๆถ้าศิลปินที่มีคุณภาพนี่ จะดีกว่าข้าราชการอีก
รายได้เนาะ
รายได้
แม่นแม่น
อืม
ก็คือว่าล่ะยุคสมัยเปลี่ยน ค่านิยมเปลี่ยน
แม่น
แต่กี้นั้นโอ๊ยป๋อมแป๋มนี่ถูกครูร้ายเลย
ยุคยุคสมัยเปลี่ยนค่านิยมเปลี่ยน เออ
นำไปฮอดร้านแหม ครูแหม
ว้าย ดูถูกพร้อมแหละ
สอนเคมี
อา
เลาก็สิห่วงนั่นล่ะ ความเป็นห่วงเลาว่าย้านเรา
เออ
ปล่อยมันตาย
ใจแตก ไปเป็นหางเครื่องนะ
อืม
แต่เราก็อยากได้เงินแหม ในความหมายของเราคือเราหาเงินเนาะ
แม่น
มันก็
เอาพี่
นำไปฮอด นำไปฮอดร้านเวทีพู้นแหล้ว
พวกผมเจ้าของ
สวัสดีครับผมเป็นหยังกันน้อเนาะ
หนหวย
เอ้ามันหวยนี่คือหยังครับ
หนหวยนี่คืออึดอัด
อึดอัด เอ้าคือบ่เสื้อเสื้อผ้าก็คือบ่ค้ำคือสิอึดอัด
เขาเป็นนักเรียนจบใหม่อย่า
อึดอัดผู้สอ
อย่า เขาเป็นนักเรียนจบใหม่อย่าไปใกล้เขาเด้อ
อยากตายบ่
คุยกันอยากตายบ่มาไกลปานนี้นอนอยู่ทางรถพุ่นน่ะ
ถาม
นอนในรถเหยียบพุ่น
ถามมันเคยขาคนบ่
รุ่นนี้อีกสองปี
หมายถึงว่าตายหรือว่าจั่งใด
แต่ว่าแต่เก่ากูเคยขาตะหมู
แม่พอไปมัดกัดเจ้าของ
นักเรียนอีกอย่างก็มี
พี่น้องคะซื้อชุดนักเรียนมาฝาก อั่น เด็กชายเวอร์แหน่เด้อค่ะ
กระสอบกระทะเขาจะมา
อันหนึ่ง กระโปรงกับสันมึงนั่นมันไม่ได้เปรียบเทียบใส่กันได้มิสเตอร์หลงเอ้ย
ใส่สันใส่บ่มีสันได้ล่ะ
หน้ามึงอะน่ะ
สันใส่บ่มีสันเด้
ว่ามันนิดหน่อยวัดเซาหลิน
อุ๊ย
เดี๋ยวผมใส่กระโปรงมาแต่ว่ามันสิไปเป็นลำมกจำบะนี่ฮะกูเหยียบกองทุ่มหัวเอาแล้วมึงสันเป็นสันสัน
โอ้ยมันไปทั่วแล้วมันก็สวยปานนี้ล่ะ
อย่ามาว่าให้น้องหล้าเดะ
มันมีผู้หามผู้ปรามหลายกับคอนแมนนี่เรียนโอ้ว่าแต่เขากาลเทศะไหม
ผู้ใดสิเป็นนักเรียนจบใหม่คือเพิ่นเนาะ
เออเออ
เป็นนักเรียนยังรู้ใส่กางเกงนักเรียนค่ะ
พี่แรมสิ
นั่นเขาจบแล้วแม่เขาเรียนจบแล้วแม่
กูว่าหวนหวยอยู่นี่
นี่เหรอ
บ่ เลาเรียนพละพร้อมมื้อนี้เลาก็เลยครึ่งท่อน
เออเดี๋ยวพาราเด้เดี๋ยวพารามาเด้
อะไรแล้วอะไรไม่ฟังเลย
ว่าล่ะตอนนี้แบบกีฬา
ป๊าดน้องข้อยมาแล้วพี่น้อง
ทีนี้มึงจักพาราอีก
น้องก้อง แต่ว่าทางพี่ก็มาแล้วฟ้าใสนี่นี่ อยู่ทางพี่บักหล้าอยู่ไสล่ะลูกบักหล้านั่งไสนั่นน่ะสิ พี่มานั่งนำยายเวอร์พี่ยายเวอร์ใจดีลูกนั่งเลย
สวัสดีครับ เวลาเออนางนางก็หันลูก
ว่านั่งสายนั่งเมลก็ก็ได้ลูก
นั่นนั่นกินนั่นกินกันนี่ลูกป้อนบ่เช็ดงานสักก่อน
รักตลกเลย ก่อนเดี๋ยวไม่ก่อน
ดูในไม่ใช่เบอร์ได้ปะ
เห็นผู้ชายใจอ่อนเลยบ่
ลูกข่อยก็เลยสิย้าน
ไอ้ผู้
ลายมีส่งไล่ใส่บ่ลูก
อยู่โฮมก่อนเด้อมาจีเป็นวินไปอยู่น้ำเปิ้นพุ่นล่ะ
เห็นผู้ชายนี่ใจอ่อนบ่ได้เด้เห็นผู้ชายบ่ได้เด้ใจอ่อนนั่นที่รถ
บ่หัน เออ เห็นผู้ชายบ่ได้ได้ใจอ่อน
จะอยู่จะกินอยู่ไสมีผลมาให้ตัว
อย่ามาหูไหล
โอ้โหความจริงแน่ถ้าบอกน้ำผู้เฒ่าไปสั่งนี่หยังนี่ตัว
พี่น้องเบิ่งแล้วสองมาตรฐานโดยตาเห็นได้บ่
อย่ามาหู
บ่หันทั้งกอดเขาทั้งอันหอมเขา
น้ำชาเนาะ
อันนี้คือท่าทางที่กินน้ำ
เบิ่งอีแหล่ข่อยพี่น้อง
เริ่มแหล่ยังไง
แหล่เอ้ย มึงก็ใส่เสื้อแขนยาวให้เอื้อยเนี่ย
อย่าไปบอกมันเป็นบอกมันนอนอาบแดดที่มันมัน
ฝรั่งมักเถอะได้ในหมู่บ้านนี่
แม่บอก
เออ
นี่
โอ้ยมึงกลับไปบ้านเนี่ยเขามึงคือของเขาโอ้ยโซย
กูว่ามันมีวางสีอยู่
ว่าไหนว่ามึงกันมาเขากูเลยขวางหูกูเป็นจะได้จะว่าเขาพี่บ้าเจ้าของเลยยืนเฮ็ดเตียวเตียวนั่นย่างตากแดดว่าใส่หอดส่งขาย่าง
ก็บอกมันอยู่มันบอกว่าหลานแหล่ดีกว่าฮ้อนหลายว่าซั่น
หามาตะกอน
ผิดทางผิดพี่น้องร้องเพลงม่วนๆสวัสดีค่ะ เอิ้นเย่ไม่ดูเอื้อยเป็นผู้ใดก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีเมียเมียยังก่อน
ปันปันสามมือแล้วนี่ครับพี่น้องอีหลามาแล้ว อีกสองสามคนบ่ทันเห็นจักมาไปบุเห็นน้องก้อง เห็นนั่นเดเน่เห็นฟ้าใส อีกสองคนบ่ทันเห็น อีพ่อยามใดพ่อสิรำให้หนูฟัง
แล้วอุกพ่อตายบ่อายเว้า
เอ้าคือรำน้อยแท้อีแม่เด้ไปแล้วบ่ปาด FC มีแม่หลายเด้ FC เลาหลายเด้ เขาละบอกอยู่เขาว่า ขึ้นเลย บอกแล้วมาสมัครไม่ไปยากขึ้นเลยว่าซั่นแล้วเจอกันค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย